สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพบพ้อกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับพบพ้อกันดีๆมื้อนี้ก็ อาจจะพามาติดตามนะครับว่า จากที่เคยชำต้นวาสนาเก้าสั้นไว้ ตอนนี้ก็ระยะเวลาก็ผ่านมาแล้ว2 เดือนครับผม เดี๋ยวผมพามาติดตามนะครับว่าที่ชำไว้เป็นยังไงบ้างนะครับเนาะการเจริญเติบโตของเขาเป็นยังไงนะครับเนาะการแตกหนอแตกกิ่งเป็นยังไงแตกรากนะครับสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับผมครับนี่ก็คือต้นวาสนาโชคเก้าสั้นนะครับเนาะที่ ผมได้ ตัดชำให้ท่านผู้ชมได้ชมในคลิปข้างก่อนนะครับ จากมื้อนั้นถึงมื้อนี้ก็ระยะเวลาเป็นเวลา2 เดือนแล้วครับ2 เดือนกับอีก2 วันนะครับ62 วันมาเบิ่งว่าการเจริญเติบโตเขาเป็นจังใดครับผม
Okay.
ครับแต่ละต้นนะครับเนาะก็ ต้นวาสนาครับเห็นว่าครับแตกกิ่งแตกหนอสวยงามครับผมแต่ละต้นก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับก็จะมีการแตกหนอออกไป นะครับต้นวาสนาก็ โชคเก้าสั้นนี่ก็ เพาะเลี้ยงง่ายนะครับเนาะที่ผมเพาะเลี้ยงที่ผมชำข้างก่อนผมก็ ใส่น้ำยา เร่งรากนะครับ การใส่น้ำยาเร่งรากก็เป็นการเร่งระยะเวลาของ ต้นวาสนาให้เขามีรากออกมาได้เร็วนะครับเนาะหรือว่าท่านผู้ชมที่หรือว่าใครก็ได้นะครับที่ จะชำโดยไม่ต้องใส่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะครับแต่เขาก็จะ ให้รากออกมาช้านิดนึงแต่การเจริญเติบโตก็ได้ดีครับผมนี่ครับนี่ดูครับนี่โชว์รากเลยครับนี่รากออกมานะครับ เทคนิคก็คือ ต้นวาสนาเมื่อเขาได้ ออกรากแล้วนะครับ ก็ขอให้เขาได้ไปลงสู่ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเทคนิคของผมก็คือผมจะเอาวางไว้กับพื้นดินนะครับเนาะ เพราะว่าเวลาเขาชำต้นไม้ต่างๆเพื่อเมื่อเขาเจริญเติบโตได้ดีรากเขาก็จะ ยาวออกไปเลยกระถางไปนะครับแล้วก็จะไปหากินกับพื้นดินได้รับความชุ่มได้รับแร่ธาตุนะครับเนาะ ก็จะได้รับแร่ธาตุแล้วก็จะทำให้ต้นเขาเจริญเติบโตได้ดี นะครับก็ถ้าผู้ใด จะชำ แล้ววางไว้กับพื้นปูนแล้วก็ทำอยู่ในร่มก็ได้นะครับแต่ว่าจะต้องใช้กระถางใบใหญ่ๆหน่อยนะครับใส่กระถางใบใหญ่ๆแน่ นะครับเนาะเพราะว่าเขาจะได้มีโอกาสได้หาอาหารได้เยอะแล้วก็ได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเป็นกระถางเล็กๆแบบนี้นะครับกระถางเล็กๆแบบนี้นะครับกระถางเล็กๆแบบนี้ ก็รากเขาจะออกได้เร็วนะครับเขาก็จะออกหากิน ในพื้นดินได้ดีนะครับเนาะแต่ถ้าเขาต้องการให้ หากินได้เร็วแตกหน่อได้เร็วเขาต้องใส่กระถางใบใหญ่ๆในการเพาะครับเพราะว่าจะมีปริมาณดินที่หนาแล้วก็มีแร่ธาตุอาหารนะครับเนาะ ครับเบื้องการแตกหน่อของเขานะครับเนาะการแตกหน่อของเขาเมื่อเขาตัดนะครับข้างก้อนผมก็ ใส่ปูนแดงทาบริเวณนี้นะครับเพื่ออย่างก็เพื่อกันเชื้อรานะครับบ่ให้เกิดเชื้อราและบ่ให้เกิดการเน่าเปื่อยนะครับเนาะแล้วเขาก็แตกหน่อขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ แตกหลายหน่อเลยครับกำลังแตกสวยงามครับนี่คือวาสนา เก้าสั้นนะครับเพาะชำได้2 เดือนนะส่วนที่เป็นกิ่งยอดนะครับเขาก็แตกรากขึ้นมาให้เห็นเช่นเดียวกันนะครับเนาะก็ออกรากออกมาให้เห็น ก็เจริญเติบโตได้ดีครับผมเจริญเติบโตได้ดี แต่ละต้นนะครับก็ กำลังสวยงามนะครับเนาะ นี่ครับต้นนี้ที่เป็น หน่อครั้งแรกที่ให้เห็นว่าเป็น2หน่อที่ยังบ่ขยายนะครับก็สามารถที่เขาจะนำไปขยายได้อีกครับ ก็เอาดินออกจากกระถางแล้วก็แกะแล้วก็ตัดไปแบ่งเป็นกระถางได้อีก นะครับแบ่งได้อีกเป็นลายกระถางครับผม1 2ครับได้อีก2กระถางครับผม3กับต้นนี้ ต้นวาสนาโชคเก้าสั้นนี่ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ เขาสามารถเมื่อได้แล้วก็สามารถนำไปเปลี่ยนกระถางนะครับให้สวยงามครับผมเปลี่ยนกระถางที่สวยงามไปตั้งไว้ในบ้านนะครับเพื่อนำเป็นสิริมงคล หรือว่าเอาไปตั้งไว้ในออฟฟิศหรือว่าตั้งในคอนโดเพื่อฟอกอากาศดูดอากาศได้นะครับเนาะคุณสมบัติของเขา นะครับเมื่อไปปลูกไว้ในบ้านแล้วก็ นำโชคลาภเข้าสู่บ้านก็เป็นสิริมงคลเช่นเดียวกัน ก็หากคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปผมมื้อนี้แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมีเคล็ดลับดีๆนำมาฝากมาต้อนที่เก่ามื้อนี้ นะครับขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ